การบริจาคร่างกายนะคะก็คือการนำร่างของเราเนี่ยไปเป็นอาจารย์ใหญ่ แล้วการบริจาคอวัยวะล่ะแล้วมันแตกต่างกันยังไงก่อนบริจาคดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ การบริจาคอวัยวะนะคะก็คือการนำอวัยวะของเราไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่อวัยวะของเขานั้นเสื่อมสภาพนะคะได้แก่ตับไตทั้งสองข้างหัวใจแล้วก็ปอดทั้งสองข้างนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเนื้อเยื่อที่สามารถปลูกถ่ายได้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นลิ้นหัวใจหลอดเลือดนะคะผิวหนังกระดูกนะคะเส้นเอ็นหรือว่ากระจกตานั่นเองค่ะโดยผู้ที่บริจาคนะคะจะต้องเสียชีวิตด้วยภาวะสมองตายเท่านั้นนะคะทางหลักการแพทย์ค่ะอธิบายคำว่าสมองตายง่ายๆแบบนี้เลยค่ะผู้ป่วยเนี่ยถึงแก่กรรมแล้วนะคะแต่ว่าหัวใจยังเต้นอยู่ปอดยังทำงานอยู่นั่นเองค่ะสรุปง่ายๆเลยนะคะก็คือการบริจาคอวัยวะก็คือการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั่นเอง1ผู้ให้นะคะสามารถช่วยได้ถึง8ชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะส่วนการบริจาคร่างกายนะคะก็คือการอุทิศร่างกายของเราให้นักศึกษาแพทย์ทำการศึกษาค่ะหรือว่าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะโดยผู้บริจาคนะคะก็จะต้องเสียชีวิตจากสาเหตุธรรมชาตินะคะโดยมีอวัยวะครบถ้วนค่ะร่างอาจารย์ใหญ่นะคะจะให้นักศึกษาแพทย์ทำการศึกษาเป็นระยะเวลา2ปีค่ะหลังจากนั้นค่ะโรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็จะทำการประกอบพิธีทางศาสนาให้เองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะบริจาคอวัยวะหรือว่าร่างกายนะคะตอนนี้บริจาคได้แล้วผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะหรือว่าจะเดินมาบริจาคด้วยตัวเองเลยก็ได้นะคะที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยและตึกอำนวยการโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยค่ะ